มาครับพี่น้องมื้อนี้มากิน ก้อยหมูใส่บักม่วงกับบ่าวแจ็คครับพี่น้องเออครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ก้อยหมูครับก้อยหมู อืมครับ ใส่บักม่วงสมๆครับพี่น้อง กินจ้ำข้าวเหนียวครับพี่น้องโอ้ยเข้ากันดีครับพี่น้อง มาครับมาครับพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องพ้องปายสุขสุคนมื้อนี้ก็พบกับบ่าวจากมุมมากบ่าวจากมุมมากแกมีเมนูมานำเสนอครับเป็นเมนู ก้อยหมูใส่บักม่วงครับพี่น้องนะบุญดิสุมากับเมนูอีสานครับอีสานครับ มื้อนี้เป็นการ mix ครับเป็นการนี้ครับเป็นเฮ็ด แล่เนื้อหมูครับ กึ่งน้ำตกครับพี่น้องอันนี้ เอามาก้อยครับใส่มะม่วงครับมันจะเป็นมะม่วงส้มพี่น้องให้มันมีความ mix ครับเป็นการก้อย mix ใส่กับมะม่วงครับมันก็สิเป็นความกลมกล่อมอูมามิครับพี่น้อง แน่นอนครับพี่น้อง การก้อยหมูมื้อนี้ก็จะเป็นการก้อยของเจนันอูมามิครับของคอนเซปต์ครับคุณภาพเต็มครกผงชูรสเต็มช้อนแน่นอนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากับผักที่หลากหลายครับอย่างแรกนี่ครับเป็นหมักถั่วพูครับพี่น้องอย่างที่สองเป็น ถั่วฝักยาวครับอย่างที่สามเป็นผักหนอกครับพี่น้องอย่างที่สี่เป็นสลัดครับพี่น้องอย่างที่ห้าเป็นมะเขือม่วงครับพี่น้องอย่างที่หกเป็น มะระขี้นกครับอย่างที่เจ็ดเป็นแตงกวาครับและก็สุดท้ายพี่น้องเป็นที่เด็ดครับเป็นบักพริกครับพี่น้องอย่างเงี้ยครับมาสามหน่วยพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเลยกันเลยครับ มาครับพี่น้อง คำแรกนี่ครับ บ่าวแจ็คขอประเดิมเลยครับพี่น้องครับ คำแรก บ่าวแจ็คขออนุญาตมุมมากเลยครับ อืม ใส่เข้าไปคำแรกครับพี่น้องเจอลูกโดดครับพี่น้อง <laughs> เจนันเพิ่นใส่มาให้โรยเต็ม ก้อยหมูเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาต่อครับ นี่ครับ มันต้องได้คุยครับคุยใส่กับข้าวเหนียวครับคำปมๆมันสิพี่น้อง ปมๆนะครับภาษาไทยเอิ้นมุมมามพี่น้องภาษาอีสานเอิ้นปมพี่น้อง อืม กินปมๆมันสิครับแซ่บครับ มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีแดดครับพี่น้องค่อนข้างจะไปทางครึ้มครับก็ ฝนน่าจะตกครับพี่น้องถ้าตกก็จะดีครับจะได้แบบคลายร้อนครับพี่น้องมื้อนี้ อืม ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มาเข้ามารับชมคลิปของบ่าวจักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเจาะแจ๊ะ Channel มาเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจักคลิปต่อไปครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมาให้บ่าวจักนะครับเวลาบ่าวจักลงคลิปพี่น้องก็สิบ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวจักครับพี่น้องที่อยากคลิปนี้ครับ ก้อยหมูใส่ม่วงพี่น้อง เข้ากันดีพี่น้อง กินกับมะละนี่ครับพี่น้องนี่ครับ เข้ากันครับ เข้ากันเนื้อพี่น้อง บัดนี้ครับมา ห่อผักสลัดพี่น้อง นี่ก้อยหมูพี่น้อง กิน มันต้องกินหลากหลายพี่น้องก็แซ่บครับพี่น้อง คำนี้ครับขออนุญาตมุมมากเลยครับพี่น้อง กินก้อยหมูยามมื้อเช้าสิครับโอ้ได้ฟีลบรรยากาศดีดีพี่น้อง กิน เผ็ดๆจังซี่พี่น้องเหงื่อแตกยอมๆยำๆครับ กินจังซี่มันมีเหี่ยมีแฮงพี่น้อง กินแล้วมันฮอดครับพี่น้อง อืม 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 กินไปกินมาบ่าวจากก็ติดใจมะระขี้นกพี่น้อง ขมปะแล่มปะแล่มครับน้องขมแซ่บดีครับพี่น้อง อืม กินกับก้อยที่เข้ากันดีขนาดเลยครับ นี่คำนี้ครับ ผมบมเลยครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบอจากทุกทายคลิปพี่น้องคลิปนี้เดินทางจบหมดคำสุดท้ายนะครับพี่น้องสำหรับคลิปก้อยหมูแซ่บม่วงครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันพี่นะครับสวัสดีครับ มาครับพี่น้อง คำสุดท้ายสเปเชียลครับพี่น้อง